คน India ได้ออกมาทำคอนเทนต์พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่าง Angkor Wat และประเทศ India โดยเขาบอกค่ะว่าความยิ่งใหญ่ของนครวัดหรือความยิ่งใหญ่ของ Angkor Wat ในประเทศกัมพูชานั้นที่ถือว่าเป็นศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่สร้างโดยกษัตริย์เขมรในสมัยคริสตศตวรรษที่ 12 โดยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 โดยสถาปัตยกรรมที่ได้สร้างขึ้นนั้นเป็นสถาปัตยกรรม India โดยในภาษาเขมรนั้นอังกอร์หมายความว่าเมือง ส่วนวัดก็คือพื้นที่บริเวณวัด เพราะฉะนั้นเมื่อ Angkor Wat สองคำนี้มารวมกันก็เลยแปลว่าเมืองวัด โดย Angkor Wat นี้สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระวิษณุและศาสนา Hindu ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับภาษาสันสกฤต เพราะฉะนั้น Angkor Wat คือการแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ระหว่าง India กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งการที่ชาว India ออกมาเปิดเผยถึงประวัติศาสตร์ของนครวัดหรือ Angkor Wat เนื่องจากปัจจุบันนี้เหมือนกับว่าเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่านครวัดฟอกขาว เพราะว่าครั้งหนึ่งนครวัดเคยได้รับการบูรณะโดย India แต่ด้วยไอเดียอะไรก็ไม่รู้ของช่างที่คุมงาน India อยากจะกำจัดมอสและไลเคนรวมถึงไซและพืชเกาะติดอื่นๆแบบไม่เสียเวลามาก จึงได้มีการนำน้ำยากำจัดพืชพร้อมฟอกสีผิวหินของนครวัดให้ดูมีสีขาวจั๊วแต่ว่าผลที่ตามมากลับเลวร้ายมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าทำให้ลวดลายสลักของหินนั้นผุกร่อนอย่างรวดเร็ว กลายเป็นประเด็นร้อนที่ทำให้สัมปทานของ India นั้นถูกยกเลิกในทันที โดยประเด็นนี้เคยออกข่าวตั้งแต่สมัยช่อง ITV หลังจากที่ผลเสียนั้นเห็นได้อย่างชัดเจน เพราะว่าลายสลักและชิ้นส่วนนครวัดได้หลุดร่อนและผุกร่อนอย่างหนัก จนถึงปัจจุบันนี้จะเห็นว่าการซ่อมแซมนครวัดบางครั้งก็ซ่อมแซมด้วยปูนซีเมนต์และนอกจากนี้นะคะ ในปี 2025 India ท้าเลยว่านครวัดจะไม่ใช่ศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกต่อไป เพราะว่าก่อนหน้านี้กัมพูชาเคยขอร้องให้ India นั้นหยุดสร้างวัด Hindu ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยในปี 2012 ทางประเทศ India ได้มีการประกาศสร้างวัด Hindu ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งจะเป็นวัด Hindu ขนาดใหญ่ โดยเรื่องนี้เมื่อมาถึงหูชาวกัมพูชา พวกเขาไม่พอใจอย่างมาก เนื่องจากตัววัดมีการประกาศชัดเจนว่าจะสร้างให้มีขนาดใหญ่กว่า แล้วก็สูงกว่านครวัดของกัมพูชา เพราะฉะนั้นพวกเขาก็เลยมีการยื่นหนังสือเรียกร้องให้ระงับโครงการนี้เสีย แต่ว่าทางรัฐบาล India ได้ลงมาพูดคุยกับผู้สร้างโปรเจกต์ก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนให้แบบวัด ซึ่งดั้งเดิมนั้นมีความเหมือนกับทางนครวัด โดยแบบดั้งเดิมจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยภาพที่มีการปรับรูปทรงใหม่ ได้มีการเปลี่ยนชื่อ นอกจากนี้ก็ไม่มีการระงับการก่อสร้างตามคำขอของรัฐบาลกัมพูชาอีกด้วย ซึ่งว่ากันว่าวัด Hindu แห่งนี้จะสร้างต่อไป โดยจะมีขนาดใหญ่กว่าและสูงกว่านครวัดหรือ Angkor Wat ของประเทศกัมพูชาโดยอันที่จริงแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยชาว India ก็เคยออกมาพูดหลายครั้ง แล้วก็มีหลายๆท่านได้ออกมาทำคอนเทนต์ผ่านสื่อโซเชียลว่า India เป็นผู้สร้างนครวัดหรือ Angkor Wat ในประเทศกัมพูชา ซึ่งนครวัดของกัมพูชานั้นก่อนหน้านี้ได้รับการบูรณะโดย India ซึ่งทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเคยได้กล่าวเอาไว้ว่า India ช่วยบูรณะวัดที่นครวัดนี่คือผลงานบางส่วนที่ India ช่วยทำนอกพรมแดนเมื่ออารยธรรมนั้นได้แพร่กระจาย เมื่อ India กำลังฟื้นฟู ปรับปรุง สร้างใหม่ แล้วก็เติมพลังให้กับอารยธรรม India อีกครั้ง งานของ India นั้นมีอยู่ทั่วโลก แต่ไม่ใช่ว่าแค่อารยธรรมของ India ไปที่ไหนเท่านั้น เกี่ยวกับสถานที่ที่นักเดินทาง พ่อค้า และผู้เคร่งศาสนาชาว India หากไปถึงที่ไหน คน India ก็พร้อมจะไปบูรณะถึงทุกที่ โดยมีคน India บางคนว่านครวัดที่บอกว่าถูกสร้างโดยคน India ใต้ จริงๆแล้วชาวกัมพูชาควรจะยกยอและให้เกียรติชาวทมิฬด้วย เพราะว่าปัจจุบันเขมรได้อ้างสิทธิทุกอย่างที่มาจาก India แต่ต้องยอมรับว่าตามข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์ ก็คือมีคน India เข้ามาหลายหมื่นคนในดินแดนเขมร และปะปนอยู่ในสายเลือดเขมรบางส่วน ซึ่งสามารถดูได้จากผิวพรรณ เส้นผม ดวงตา แล้วก็คิ้ว โดยอย่างไรก็ตาม ทั้งภาษาพูด การเขียน ศาสนา การปกครอง วัฒนธรรมและประเพณี คนทมิฬนั้นไม่ได้มาเผยแพร่เฉยๆ แต่พวกเขาได้ย้ายรกรากมาตั้งอาศัยอยู่ที่กัมพูชา ซึ่งแน่นอนว่านครวัดและปราสาทหินทุกๆที่ในกัมพูชานั้น น่าจะถูกสร้างขึ้นโดยคน India ใต้ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่า 1,000 กว่าปีก่อนหน้านี้ วัฒนธรรม India ใต้จะเข้ามาที่กัมพูชาจากศาสนา Hindu ซึ่งคนทมิฬที่ได้มีการย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในดินแดนกัมพูชา และคนเขมรก็เป็นแรงงานที่ช่วยก่อสร้าง หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นกรรมกร หาก 1,000 กว่าปีก่อน ไม่ว่าจะสอนอย่างไร คนเขมรก็ไม่สามารถสร้างนครวัดได้ ยกเว้นแต่เจ้าของวัฒนธรรม ซึ่งจริงๆแล้วคือคน India ใต้ที่เข้ามาปกครองคนเขมร โดยสมัยนั้นได้มีการสร้างนครวัดขึ้นมา และนครวัดก็ได้มีการสืบค้นว่าสร้างโดยคน India ใต้ที่มีชาวเขมรนั้นเป็นแรงงาน และมีอีกหนึ่งทฤษฎีที่มีเหตุและมีผลอยู่ในตัว คือคน India เนปาล ศรีลังกา ได้เชื่อและมีหลักฐานเกี่ยวกับการจดบันทึกต่างๆอีกด้วย โดยคำว่าทมิฬนั้นมาจากชนชาติทมิฬที่อยู่ทางตอนใต้ของ India โดยทั่วไปจะเป็นผู้ที่มีผิวสีค่อนข้างดำแบบคน India ทั่วไปที่พบได้ในประเทศไทย โดยพวกเขาคือชาวดราวิเดียนที่อยู่มณฑลรัฐทมิฬนาดู หรือที่คนไทยชอบเรียกติดตลกว่าทมิฬนาดู บางคนก็บอกทมิฬนาดุ คนไทยนำมาเป็นแสลงเรียกคนใจดำหรือว่าคนตัวดำ แล้วก็มีหน้าตาดุ ดูโหดว่าทมิฬตามลักษณะภายนอกของชาวทมิฬที่ได้เข้ามาในสยามตั้งแต่โบราณ โดยปัจจุบันนี้เป็นทมิฬนาดู คือรัฐที่มีอุตสาหกรรมผลิตหนังและละครเยอะเป็นอันดับที่2ของประเทศ หรือเรียกว่าคอลลีวูด อันดับหนึ่งก็คือบอลลีวูด คือรัฐทางภาคเหนือของ India ที่จะเป็น India ผิวขาวกว่า และออกไปทางชาวอารยันแขกเปอร์เซีย โดยชนเผ่ามิลักขะ หรือดราวิเดียน ชนเผ่าดั้งเดิมใน India ทราวิด หรือทราวิทะ หรือมิลักขะ หรือดราวิเดียนนั้น เป็นคำที่ชาวอารยัน หรือชาวอิหร่านโบราณ ใช้เรียกชาวทมิฬ ซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองเดิมของ India โดยดูถูกว่าชาวพื้นเมืองที่มีความล้าหลังมีวิถีชีวิต วัฒนธรรมประเพณีที่แปลกประหลาด และเป็นที่เกลียดชังของชาวอารยัน ผู้ดำรงอารยธรรมเมโสโปเตเมีย นอกจากนี้ยังมีคำกล่าวว่าเรารับความเกลียดชังมิลักขะมาจากพระสงฆ์ในศาสนาลังกาวงศ์ก่อนที่ชาวอารยันหรือชาวตะวันตกเรียกว่าชาวเปอร์เซีย ซึ่งเป็นชาวอิหร่านโบราณจะอพยพเข้ามาในดินแดนชมพูทวีป ซึ่งมีชาวทราวิทะหมายถึงชาวทวินเดิม อาศัยอยู่แถบลุ่มแม่น้ำสินธุมานานกว่า 1,500 ปีก่อนคริสตกาล ที่มีทั้งภาษาทมิฬและอักษรทมิฬที่บ่งบอกถึงความเป็นรัฐชาติในอดีต และปัจจุบันก็กลายเป็นชนกลุ่มน้อยที่มีภาษาตนเองอย่างเป็นทางการใน India ศรีลังกา และประเทศสิงคโปร์